เลย
ทั้ง6ข้อค่านิยมของเครือเนี่ย
ครับ
หนึ่ง
ครับ
ต้องเร็ว
ครับ
ทำอะไรต้องเร็วต้องมีคุณภาพ
ครับ ครับ
สองต้องรับเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆต้องยอมรับของใหม่ๆสามต้องการยอมรับการเปลี่ยนแปลง
นวัตกรรม ครับ อืม
นี่สำคัญมาก
ใช่ครับ
พนักงานทุกคนต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง
ครับ
สี่ต้องทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
ห้าต้องอะไรนะ
อืมสามประโยชน์
สามประโยชน์
สามประโยชน์
สามประโยชน์เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
แล้วหกเรื่อง คุณธรรม
อืมคุณธรรมจริยธรรม
ผมบอกอยากเตือน คนที่อยู่รุ่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
ต้องจำไว้นะเราอย่าไปนึกว่าเรามีประสบการณ์นะ
ครับ
เหนือกว่าคนหนุ่มสาวนะไม่ใช่แล้วนะ
ครับ ไม่ใช่ละ
ประสบการณ์ของรุ่นเราเนี่ยยุคนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
อืม นี่คือหัวใจเลยนะเพราะว่าคนบางคนจะไม่นะยังคิดว่าประสบการณ์ตัวเองเนี่ย
เนี่ย โอ้โห
ยังมีค่ามากกว่าแต่ประสบการณ์ทุกวันนี้ของเก่ามันใช้ไม่ได้กับโลกใหม่แล้ว
ไม่ได้ละ ใช่ เมื่อ
เออ
ผมกินเกลือมากกว่าคุณกินข้าวอีก
<laughs> มีประโยชน์
ผมข้ามสะพานมากกว่าคุณเดิน
มีประโยชน์อะไร
ถนนอีกไม่ประโยชน์อะไร
อันนี้สุดยอดของคำสอนถ้าผมคิดว่าเป็นประโยชน์ที่จะสอน
พวกนี้ ครับ
ในการฝึกผู้นำรุ่นใหม่คือประโยคนี้ว่าประสบการณ์เก่าไม่ได้แปลว่าจะไปใช้ใน
ยุคใหม่
ยุคใหม่ได้